โอเค ถือไปซ้ำนี่แหละ <laughs> บ้านลูกค้านี่แหละต้องบ้านผู้ใด
ได้ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ เนี่ยมาเติมปากนะคะ สวยมากนะคะ ไม่เจ็บไม่บวมค่ะ มาดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเช็ดเปียกให้ดูเลยนะคะ อันนี้สักไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้นะครูเป้ทำเนาะไปแล้วรอบหนึ่ง ดึงตึงค่ะ ดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ดึงตึงดันขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เป็นสี tester นะคะ ที่เราทำออกมาใหม่ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะคะ ว่าเป็น tester ปากนะคะ เนี่ย ดึงเลยค่ะ สักไปเลยค่ะ ดึงตึงๆทำไปเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เช็ดให้ดูค่ะ
นะคะห้ามหลับ
อ่ะติดดีแค่ไหนเขาดูว่าติดดีแค่ไหนเห็นไหมคะ ข้างนี้สักแล้วติดเป๊ะเลยข้างนี้เดี๋ยวเติมค่ะ เช็ดเปียกเลยค่ะนะคะ ไม่มีบวมค่ะนะคะ สบายมาก ดึง ตึงๆค่ะ นิดนึงพี่หมายเติมรอบสองนะคะ เติมปากรอบสอง ไม่มีบวมค่ะ เจ็บไหมพี่หมาย
ไม่เก็บค่ะ
สบายมากเลยนะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้อุดสำลีนะคะ รอบสองแล้วนะคะ ใช้ง่ายมาก เพราะว่าการสักปากเราเสียเวลากับมันมากเลยค่ะ นะคะ ใครอยากได้สีปากฟรีแชร์นะคะ กลุ่มช่างสองกลุ่มนะคะ แล้วก็สามคลิปนะคะ สามคลิปกลุ่มช่างสองกลุ่ม หน้าเฟซตัวเองหนึ่งเฟซนะคะ ง่ายมาก ดันปากออกมาค่ะ เกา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  เสร็จแล้วครูเป้มา นะคะครูเป้สักไว้เมื่อกี้นะคะ ติดดีมาก สวยค่ะ ไม่บวมด้วยค่ะ ไม่บวม เห็นไหมคะ ติดหมดแล้ว เห็นไหมข้างบนติดเรียบร้อยแล้วข้างล่างนี่ยังยังเหลืออยู่เห็นไหมเพราะว่ารอบแรก
นิดหน่อย
อ่ะเพราะรอบแรกเราทำไปแล้วนะคะ นิดหน่อย หมักสีจ้ะ จานเช็ดเปียกนะคะ ไม่ได้เช็ดแห้งนะคะ เช็ดเปียกนะจ๊ะ ไม่มีการหมกงานหมักงานนะ เพราะแต่สีนาโน เวลาทำทำแป๊บเดียวบอกเลยแป๊บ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 แต่เราจะต้องหมักสีเนาะ
<laughs> ค่ะ
ที่ที่ต้องเสียเวลากับมันคือการใช้เอาสีหมักไว้ เนี่ยเก้าอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ย ยัดสีอย่างเงี้ยได้ค่ะ แต่แต่แต่อย่างงี้ก็ได้ นะคะดึงตึงๆนะคะ ดึงตึงๆแล้วก็ตรงไหนยังไม่ติดก็ดัน โอ้สีนี้จะสวยมาก รอบนี้จะสวยเวอร์ สวยเวอร์มากเลยนะคะ
ติดดีติดแน่นนะสวยด้วย
ติดดีติดแน่นอืม อ่ะโอเค ติดเรียบร้อยแล้วข้างบนนะคะ ติดเรียบร้อย หมักลงไปค่ะ หมักสีลงไป หมักลงไป ถ้าเราเช็ดเปียกแล้วติดแล้วเนี่ยปุ๊บ เรารีบหมักลงไปเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผิวจะปิด นะ หมักลงไปเลย ถ้าเราซักสักแล้วเราเช็ดดูแล้วติดอะหมักลงไปเลยจ้ะ รอบนี้จะต้องสวยที่สุด รอบสองเดี๋ยวสีตัวนี้ pigment ดีกว่าตัวเดิมอีก เพราะ pigment ตัวเก่าตั้งแต่ยังไม่โควิดเลยนะคะ ติดได้ระดับหนึ่งแต่อันนี้โอ้โห ติดสุดๆ อ่ะ มาทีนี้ทางนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ มาดูข้างล่างนะคะ ดันค่ะ แล้วข้างล่างยังไม่ติดเท่าไหร่ ดันค่ะ เห็นไหมคะ ดูมืออาจารย์นะคะ ทำงานง่ายมาก รอบแรกเราเปิดแผลไปนะคะ ตีขอบไป เปิดแผลไปนะคะ รอบสองนี่คือเติม เปิดแผลไปแล้วเราก็วางยาชา ดึงตึงๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆ มันไม่ยาก หรือจะแตะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ ไม่เจ็บค่ะ ไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่เจ็บเลย ทำเบาๆก็ติดแล้วค่ะ เพราะว่า มีดเนี่ยคมมาก ใบมีดร้อยแปดหัวนี่คมมาก อาจารย์นำเข้าเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ของเกาหลีแท้นะคะ ตัวนี้ ถ้าใบมีดจีนน่ะ ที่มันแบบกระจุ่มกระจุ่มหัวใส่กันน่ะ สิบห้าบาทเองค่ะ สิบห้าบาทก็มีขายนะ เป็นโรเดียมมันไม่ใช่สแตนเลสนะคะ บอกก่อนว่ามีงานสองเกรด งานจีนน่ะมีขายทั่วไป ร้านอื่นก็มี อืม แล้วก็เช็ดดู ฟืดเช็ดดูนะคะ เห็นไหมติดหรือยังคะ เช็ดดู
ติดแล้วค่ะ
ติดเลยง่ายเลย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์ขอแลบก่อน เดี๋ยวมันจะเลอะมือไปใหญ่ไปใหญ่ ขอแลบปากบนก่อนนะเอาหมดเหรอเอาตอนไม่ใส่จ้า
มันหมดอาจารย์ยังไม่ได้ใส่
ขอแลบปากบนก่อนนะคะ พอทำงานปุ๊บ อาจารย์แนะนำให้คุณแลบปากบนก่อนนะ แลบปากบนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอ้ถือว่าถือหยิบไปหยิบไปเอ๊ะ อ่า โอเค แลบปากบนไว้นะคะ เพื่อเราจะสักปากล่าง มันจะได้ไม่เลอะนะคะ มันจะได้ไม่เลอะอีนงตุงนางเลอะมือเรา เพราะสักปากเนี่ย ส่วนมากเขาจะเขาจะไลฟ์กัน เขาจะไม่ค่อยไลฟ์สักปากกัน เขาจะไลฟ์แบบว่า เอ้ย แบบเอาเข็มมาเขี่ยเขี่ยเขี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจารย์นี่คือไลฟ์สดเลย คือสด จะลกจะเลอะให้มันเห็นกันไปเลยนะคะ
ถ้าคนมาครั้งแรกเจอเลยเนี่ยโอ้จบเลย
ถ้าคิ้วใหม่นะคือโชคดีไป โอเคนะคะ ดันเห็นไหมคะ ดันอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ดันอย่างนี้ เอียงมีดใส่นะคะ ดัน ไม่เติมรอบสองนะคะ เมื่อกี้รอบแรกอาจารย์โมไลท์คิ้วอยู่ นะคะ อันนี้คิ้วก็แก้ที่นี่นะคะ ตาก็แก้ที่นี่ ครบเซตเลยของพี่เขา แกไปแก้ที่อื่นแกบอกทำนมได้เป็นข้างแล้ว เป็นแสนกว่าบาทแล้ว
จำแบตจะหมดละห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ทำให้ดูเฉย ติดละ อืม
เดี๋ยวจะปิดไลฟ์เลยนะคะ
ปิดไลท์เลยก็ได้ ถ้าแบตหมดปิดไลท์แล้วชาร์จแบตให้หน่อย แบตอยู่ในรถยนต์นุ่น จะไปเอาเมื่อกี้เดินมา
ค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งสินค้าก็ inbox มาไว้เลยนะคะ
inbox มาเลยค่ะ inbox มาเลย
พอดีว่าแบตอาจารย์จะหมดนะคะ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
เมื่อตื่นๆแล้วนะ <laughs> มีปัญหากับ